ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องเป้ยบักส้มป่อย Channel ครับผม มื้อนี้พ่อใหญ่ทองพามาเก็บหมายเก่าครับ เป็นหมายห้วยผักหนามนะครับ แต่ว่าเป็นอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้องนี่ฝั่งทั้งพี่นะครับ
ฟังทั้งที่ว่าท่านได้ไปอยู่
เฮาบ่ทันได้ไปนะครับ
ก็เลยกลับมาเอาทั้งนี้อีกซะก่อน
เที่ยวก่อนเฮาใส่เฮาใส่ฝั่งฝั่งทั้งพุ่นนะครับพุ่นพี่น้องพุ่นนะครับทั้งผมแพนกล้องไปนะครับ
ไป
มาบาดนี้ ลงมาใส่ฝั่งนี้ครับพี่น้อง
ไปลงมาทางพี่ ไปทางป่าพี่ละบาด
ครับ ครับไม้นี่มันไม้ไม้ใหญ่แห้งนะครับใส่ มือเดียวบ่ทั่วนะครับมาเก็บไม้เก่าอีกนะครับ ไปเดี๋ยวนำไปลุ้นนำกันครับว่า มาเที่ยวนี้สิหมานคือเก่าบ่นะครับ เที่ยวก่อน แต้มร่วมนะครับได้เจ็ดกิโลสองขีดครับพี่น้องหมานคักอีหลีนี่นะครับหมานคักหมานแน่นะครับ มาเบิ่งเที่ยวนี้ครับผมว่าสิเป็นจังไดครับ เดี๋ยวตามไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง หลังแรกเขาใส่ใกล้ๆหมองเขาพักเนาะ นี่นะครับ พักอยู่เทิงขั้น ขั้นหนองเขาเจ้านี่นะครับขั้นฝายนะครับ เป็น เป็นขั้นฝายเพิ่นนะครับขั้นฝายใหญ่ นะครับเพิ่นเฮ็ดกั้นห้วยครับพี่น้องนี่ นะครับ หลังแรกใส่หมองนี้ครับ มื้อนี้ก็เอาเบ็ดมาแปดสิบหลังคือเก่าครับพี่น้อง
แปดสิบหลัง
แปดสิบหลัง เหยื่อใส่เดือนนะครับ ใส่เดือนคือเก่านะครับแล้วก็มี แมงบ่งโกนะครับปนมาอยู่จัก ประมาณสิบกว่าตัวนี่แหละครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าเหยื่อใส่เดือนหาง่ายเนาะนะครับ <laughs> ไปครับ ตามไปเบิ่งวิธีการใส่เบ็ดนำกันครับพี่น้อง โอ้แถวนี้เหยียบน้ำเลยตัวนี้ หลังที่สองครับพี่น้อง
กู
ไปหลังต่อไปครับ บรรยากาศสุดยอดนะครับเป็น เป็นห้วยนะครับผมห้วยผักหนาม ชื่อเพิ่นนะครับชื่อห้วยเพิ่นนะครับ แต่ว่าผักหนามมันสิมีอยู่พุ่นล่ะครับไปอีกช่วงหนึ่งนะครับจึงสิมีผักหนามนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นสวนยางครับพี่น้อง นะครับ ไปเดี๋ยวมาลุ้นนำกันไปย่ำยามเลยครับ มา ลุ้นเบ็ดนะครับย่ำกลางคืนนำกันนะครับบัดนี้ยามเบ็ดครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวตามไปลุ้นนำกันครับ เอาครับพี่น้องมาลุ้นหลังนี้นำกันครับเนี่ย <laughs> เบ็ดจมนะครับ
บ่มีหยังครับ
เป็นจังได โอ้
มันหลุดหนีแหละครับ
บ่ถือ
<laughs> โอ้
ครับพี่น้อง
มันยังน้อบาด
เบ็ดโค้งได้ปะ อยู่บ่ล่ะ
ดึงมาลุยลุย
โอ้ โอ้ แม่นอีหยังล่ะเฮ็ดให้มันโค้งปานนี้
ปลาได้แนวนี้
โอ้ บ่ถืกซ้ำครับพี่น้อง ครับพี่น้อง หลังนี่ถืก
ถือปากกาเหรอครับ
ถืกเพิ่นว่านะครับ
ปากกาปากกา
<laughs> เข้าไปนำบ่ได้นะครับ มันแคบ
ปากกาปากกา
ครับผมบวกแต้มมากครับ
ปากกาปากกา
ได้แต้มมาหลายแต้มแล้วล่ะครับ แต่ว่าผมถ่ายบ่ได้นะครับพอดีความจำเครื่องมันเต็มว่าหั่นนะครับเคลียร์ไปนะครับ ช่วงยามกลับนะครับ ผมแต่กลับมาถ่ายได้ครับพี่น้อง <laughs> อ่ะมาแต้มแรกครับผม อ่ะครับพี่น้อง อ่ะ ถือแล้วว่าซั่นนะครับโอ้ ดูนะ ฮะ <laughs>
มันที่เหรอ
แต่
ตายกลากอยู่
โอ้ ถือตั้งแต่ใส่ที่แรกพุ่นแล้วนี่เนาะ โอ้แต่พอใส่งามๆครับพี่น้อง
ตาย
นี่นะครับ
ของตายอีก
ใส่เบ็ดห่วยมันหลุดไปยากมายากครับนี่เอาบวกแต้มมากครับ
ฮะ ฟังผมเนี่ย
อืมครับผม ครับผม นี่นะครับ แต้มงามๆมากครับ มาครับพี่น้อง หลังนี่ถือปากกาครับผมนี่
ตายแล้วตายแล้ว
<laughs> ว่ามันบ่ถือนะครับ มันบ่ดิ้นเนาะ บวกแต้มมากครับผม
หน่อไม้
นี่ ว่ามันถ่วงอีหยัง
เออ
<laughs> ปลาเข็งบ่นี่
เออปลาเข็ง
เอา
เออดึงขึ้นมา
มาครับบวกแต้มมากครับ
โอ้ยถึกแล้วปลาเข็ง
ปลาเข็งครับพี่น้อง
อืม
ใส่งามอยู่นี่ปลาเข็ง อ่ะครับพี่น้องหลังนี่ครับผม ดูนะ
เอ้าถึกแล้วโอ้
โอ้ยเหยื่อฮะ
โอ้ยปลาเข็ง ปลาเข็ง
ปลาเข็งบ่
เออนั่นดินะตัวมัน
บ่แม่น
นั่นดิ
ปลาโอ้บ่ว่ามันปลากา โอ้ยปลาเข็งใหญ่ตัวนี้
<laughs> มันตีเหงื่อ ขึ้นพี่
โอ้ ย
มันว่าบ่เห็นตัวมันว่าปลาคอแล้ว
มันก็ดึงแห้งแท้
เนาะ
เอาบวกแต้มมากครับพี่น้อง
เข็งกับเข็ง
เบิ่งปลาเข็งเบิ่งปลาเข็งใส่งามๆเลยโอเค นะครับ
เออยันตัวนี้ใช่แน่อยู่
เอา ครับพี่น้อง บวกแต้มเอียนมากครับเนี่ยนะครับ มันเข้าไปบ่ได้เนาะ <laughs> เปิดไฟก่อน นะครับ นี่นะครับพี่น้อง แต้มเอียนนะครับ ถือไม่ไหมเลยตัวนี้มันตายนะครับ
วิธีปลด
ครับผม
วิธีปลดมันได้นี่
ครับพี่น้อง
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถือปลาบูครับพี่น้อง
ปะบูปะบู
เป็น นะ ปลาบูหน่อยใส่
ปะบูปะบู
ใส่พอดีอยู่นี่ถ้าได้ซ้ำนี่จักสามสี่ตัวนี่ก็โอเคอยู่ได้นี่ พอดีลาบนะ <laughs> เอาครับผมบวกแต้มมากครับปลาบูครับผม เป็นจังไดหลังนี่
เย็น
เอียนบ่
นี่คือเย็น
โอ้ยคุณนะครับพี่น้อง เอียนนะครับคุณ เห็นตัวมันแล้ว โอ้ใส่งามอยู่นี่ มาเดี๋ยวขึ้นมาถึงนะครับ
ไปขึ้นต้นพ่อ
เอาขึ้นไป นะครับ
เอา
เอานะครับบวกแต้มเอียนมากครับพี่น้อง ใส่งามๆอยู่ครับ ใส่ละ <laughs> โอ้ย
พี่
นะครับเออ
หญ้าปกมันไว้
เออนะครับ
ต้องเบิ่งก่อนปึงจับมันอยู่บ่
บ่มีครับ <laughs> เอาเอียนใส่งามๆครับพี่น้องมาบวกมาครับผม มาครับพี่น้อง
ปากกาปากกา
ถือปลาอย่างนี้ตัวนี้
ปากกา
ปลากาบ่ <laughs> เอาบวกแต้มมาครับ
<laughs> ปากกาโอ้
โอ้เกือบมันกดทายบ่ทันนะครับว่ามันมันบ่ถือเอาครับผมบวกแต้มปากกามาครับ
ปากกาดิ มันดิ่นจนเมื่อย
ครับพี่น้องมาเบิ่งหลังนี่ครับผม ตีงหยุดหยุดอยู่ จักแม่นถือปลาหยัง ปลาหยังพ่อ
ปลาเข็งปลาเข็ง
ปลาเข็งบ่ โอ้ปลาเข็งโอ้ปลาเข็งบ่น้อยแล้วนี่คันปลานี่
เนาะ
อือ คุณนะ ปลาเข็งตัวบักใหญ่นะครับพี่น้องคุณนะ
เข็งไงเด้
ใส่งามๆครับ
ปลาเข็งไง
เอาครับบวกแต้มมากครับ
อันนี้ได้ให้
นะครับพี่น้อง มาเบื้องหลังนี่น้ำกันครับหลังสุดท้ายครับ
หลังสุดท้ายเลยนี่เลย
<laughs> เอา
โอ้
เอา
เอ้าเอ้า
โอ้ปลาเสื่อมครับพี่น้อง
ปลาเสื่อมปลาเสื่อม
ปลา ปลาเสื่อมใส่งามๆครับผม นะครับ หลังสุดท้ายใส่หมองช่องน้ำไหลนะครับ ปลาเสื่อมใส่งามๆครับ เดี๋ยวไปสรุปแต้มน้ำกันนะครับช่วงยามกลับก็ได้เจ็ดแปดแต้มเก้าแต้มนะครับ ประมาณนี้นะครับแต่ว่า กล้องมันถ่ายบ่ได้ตอนนั้นนะครับความจำเครื่องผมมันเต็มนะครับผมเคลียร์เรียบร้อย นี่มาถ่ายช่วงยามยามมื้อแลงเลยนะครับเดี๋ยวไปร่วมกันนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันอีกรอบนึงนะครับมื้ออื่นเช้าครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิไปสรุปแต้มร่วมนะครับให้เบิ่งนะครับ ครับพี่น้องเอา ปลาขึ้นมาชั่งกิโลนะครับ อันนี้ผมสั่งถาดนะครับ หนักห้าขีดครับพี่น้องเดี๋ยวเสียวปลาใส่นะครับ เอาปลาใส่ นะครับได้ สองกิโล หนึ่งขีดครับ นะครับ แต้มร่วมนะครับมื้อนี้ เพราะว่า ช่วงยามกลับนั่นผมบ่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่าความจำเครื่องมันเต็มครับพี่น้อง ก็เลยเคลียร์โทรศัพท์ซะก่อนเคลียร์เครื่องซะก่อนนะครับ มาถ่ายได้ช่วงยามย่ำค่ำเนาะนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าไปลุ้นน้ำกันครับผม อ่ะนะครับนี่นะครับปลานะครับโอ้หลากหลายแห่งนะครับ ปลาคอปลาดุกเอียนปลาเข็ง ปลากา ปลาเสื่อมก็ได้ <laughs> โอ้ใส่เบ็ดห่วยครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับพี่น้อง <laughs> พามาลุ้นเบ็ดยามมื้อเช้านะครับบรรยากาศเช้าๆครับ
อืมอืม
เป็นจังไดพ่อ
อากลาก
อะ
นะ ปลาดุก
บ่
อืม นั่น
โอ้พี่น้องหลังแรกก็เอาแล้วครับ
เอ้ย ปลาดุกปลาดุก ตายตายเลยตายเลย
ตาย เอา มาครับมันหมานหลังแรกครับหลังแรกแหกหมานยามมื้อเช้าเนาะ ครับโอ้ตายครับปลาดุกตัวนี้ เมื่อคืนนี้แถวนี้บ่ค่อยทำงานปานใดนะครับนี่ ปลามันกินเหยื่อเดือกบ่ อ่ะแต้มแรกมาครับพี่น้อง
ปลาดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่
มาครับพี่น้องมาลุ้นหลังนี้น้ำกันครับเบ็ดจมเลยครับ นี่นะครับ
คือมิดแถม มึงหยังนะลุง
บ่มีหยังบ่
เออ
หรือลมพัดบ่ เอ้า
ดึงมึงก็แค่แค่
โอ้ มันจมซื่อเนาะ
ไหน
อ่ะครับพี่น้อง หลังนี้นะครับจมคือกันครับ
โอ้
พี่พี่พี่สะเทือนนะครับ
สิมีหยัง
เอ้า
เบ็ดละแก่แก่แก่ว่า
โอ้ย หลุดดิ
อืม
อีกหลังหนึ่งครับผม
โอ้โหโอ้โห
ได้รุ่นนะครับจมเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าจักสีได้บ่ได้ครับเพราะว่าฟ้าวมาหลายหลัง
บ่มีบ่มีบ่มี
บ่มีบ่
อืมน่ะว้าวมีอยู่
เอ้า เอียนเอียน
เอียน
เอาบวกแต้มเอียนมาครับ
อืม ว่ามันบ่มีที่หญ้าดังแขกๆมา
เอาครับผม
โอ้เอียนตัวหนึ่ง
เอา แต้มที่สองยามมื้อเช้าครับพี่น้องครับพี่น้อง หลังนี้ก็จมอีกแล้วครับ
นี่เนาะ
โอ้ยมาฟังทั้งนี้ เบ็ดจมดีขนาดครับแต่ว่า ฟ้าวก็หลายหลังแล้วครับ
แต่ว่า
<laughs> เป็นจังได
บ่มี
เอียนหน่อย
โอ้เอียนน้อย
โอ้ย
โอ้ย ตัวน้อยเด้อ
โอ้ยหน่อยใหญ่กว่าขี้กระเดือนน้อยหนึ่งนะครับนี่ หรือซ้ำกันซ้ำนะครับขี้กระเดือน <laughs> เอาบวกแต้มมากครับพี่น้องนี่แหละครับน้อยก็เอา
มันมาสร้างมากินเบ็ดแท้
มาครับพี่น้อง มาลุ้นหลังนี้น้ำกันอีกนะครับนี่
โอ้โห
นะครับ ได้ลุ้นอยู่ครับนี่หลังนี้
คัน คันบ่ถือก็ยังแหละโอ้คันบ่หลุดก็ยังแหละ
เป็นจังได ฮะ ปลาอิหยังปลาเสื่อม
ไปเสื่อม โอ
โอ้ย
้ย ไปเสื่อมไปเสื่อม
เอา เอาบวกแต้มมากครับพี่น้อง หมูตู้พูบอีกแล้วครับนี่ <laughs> สิเป็นจังได
แม่นยังเฮ็ดให้มันหมดติ
เออ เบิ่งกันดู นะครับ
ดึงมาสู้
แต่เก่ามีแต่เอียนนะครับ เป็นจังได โอ้
บ่มีบ่มี นี่
โอ้หลุดครับพี่น้อง
โอ้ยปากกาปากกา
อ๋อครับพี่น้อง <laughs> บ่ได้ถ่ายนะครับหลังนี้ เอาถือปากกาครับผม มันหกหลาย ไปครับพี่น้องพอเราได้เอียนนะครับทั้งหมด <laughs> เข้าไปนำบ่ได้ครับมันหกนะครับพูดนะโอ้เอียนใหญ่ตัวนี้
อืมเอียนตัวนี้ตื่นเด้
โอ้ย นะครับพูดนะ มา ครับผม บวกแต้มมาครับ โอ้ยตัวดำๆเลยนะเอียน
เอียนห่วยเอียน
อืม
ห้อง
เอาครับผมแต้ม งามๆมาอีกแล้วครับเอียนตัวใหญ่ๆเนาะ ครับพี่น้องหลังนี่โอ้ยโกงคงนงครับผมพูดนะ
โอ้ย
โกงมาสิ
มันยังดึงมันเนาะ
เอ้า หลุดนะครับ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ ว่ามันสิได้เอียนบวกมากนะครับ มาเบิ่งหลังนี่ครับผม
โอ้ ปลาตายปลาตาย
โอ้ตายเลยนี่
มันเปียกๆ
อืม
อืม อืมมันมีแนวมันมันดึงมันอยู่
มีปลาใหญ่มาเห็ดมันเลยนี่ อืม
ปลาคอกังตาย
อ่ะบวกแต้มมากครับพี่น้องหลังนี่ถือแล้วครับนี่จักแม่นปลาหยัง ปลาหยังนี่ ปลาเสื่อม
อืมก็เสื่อมมาดิ่นแห้ง
เอา
ว้าเว้ย
นะครับบวกแต้มมากครับพี่น้อง
ปลาเสื่อม
ว่าแม่นมันบ่ถือ <laughs> มันบ่มันบ่ตี มาครับพี่น้องหลังสุดท้ายครับผม เป็นจังได โอ้ <laughs> มิดซีรีครับผม หลังสุดท้ายนะครับมองช่องน้ำไหล อ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปสรุปแต้มถึงเถียงครับพี่น้อง มาเก็บหมายนะครับหมายเก่า นะครับ เคยมาแล้วเดี๋ยวมามาซ้ำหมายอีกรอบนะครับ ครับพี่น้องสรุปแต้มยามมื้อเช้านะครับยามเบ็ดยามมื้อเช้านะครับ ได้ห้าขีดครับผม ได้เอียนใส่งามๆอยู่ครับกับปลาดุกนะครับ ถือใจฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องเปิดบุกสมปอย Channel นำเด้อครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ